มีคนบอกว่าเดี๋ยวนะอีรถรถเดี๋ยวกูปากก่อนมึงอย่าพิ่งไปไหนนะอ,อมีคนบอกว่าเลิกแซจนนี่อย่างกูแซะเขาตอนไหนกูแซะเจนนี่ตอนไหนตอบกูมาก่อนว่ากูแซะเจนนี่ตอนไหนกูเอ่ยชื่อตอนเจนนี่ตอนไหนมึงไปเอาคลิปมาเลยมึงไปเอาโพสตที่กูระบุชื่อเจนนี่มาเออถ้ากูแซะชื่อแม่มึงอาจจะพอเป็นไปได้นะอาจจะมีบางโพสตที่กูพูดถึงแม่มึงนะ แต่ที่ครูพูดถึงเจนนี่ตอนไหนกี่โมงเวลาไหนไปหาโพสต์ไปหาคลิปมาไปหามา <S <S 1> <S 1> <S 1> มึงจะขึ้นไลฟ์ไหมเนี่ยเดี๋ยวกูกดเชิญก่อนอ่ะกูกดติดตามแล้วอ่ะกูเชิญมึงขึ้นไลฟ์มึงขึ้นมาพูดกับกูเลยกูเอ่ยชื่อเจนนี่ตอนไหนกี่โมงขึ้นมาขึ้นไลฟ์มาเลยเดี๋ยวนี้ ขึ้นมาก,กูกดกดเชิญแล้วไม่ขึ้นแล้วเก่งนะเก่งกับพิมพ์ข้อความแล้วเวลาให้ขึ้นไลฟ์มาคนจริงขึ้นไลฟ์มาเลยขึ้นไลฟ์มาเลยแล้วๆไม่ขึ้นเวลาให้ขึ้นไม่ขึ้นไอแค่จะแยกแยะประเด็นยังไม่มีปัญญาจะแยกเลยแต่มีเวลาจะมาพิมพ สรุปว่ากูอะแซเจนเนี่หรือมึงมาแซกูแน่ๆเนี่ยระหว่างกูแซเจนเนี่กับมึงแซกูเนี่ยกูว่ามึงแซกูเนี่ยชัดกว่าเลยนะที่มึงมาพิมพ์เนี่ยกูไปเอ่ยชื่อเจนเนี่กี่โมงตอนไหนโพสต์ไหนยังไงพิมพ์มากูมีแต่พูดถึงอีเจ้าของแบรนด์ทั้งหลายแหล่ที่มันออกมาดราม่าวโวยวายเรื่องที่ว่าสินค้าตีกับ กับกูพูดเรื่องของข้อมูลหรือเกี่ยวกับการลงทุนการศึกษาข้อมูลการประเมินความเสี่ยงในฐานะที่เป็นแม่คา้าด้วยการกูมีสิทธิ์จะพูดได้ให้สติคอนว่าอย่ารอบอย่าเห็นแก่ตัวเลขเงินที่มันปรากฏหน้าไลฟ์ให้อยู่กับความเป็นจริงว่าเงินที่มันอยู่หน้าจอที่มึงเห็นเวลาไลฟ์อะ่ะมันยังไม่ใช่บทสรุปบทสรุปคือหลังจากนั้นยิ่งมึงเปิดปลายทางอะ่ะมึง่ะต้องเตรียมใจไว้เลย คนยกเลิอกออเดอร์มีแน่ของตีกลับมีแน่ไม่ใช่ไปเฮโลเอาโลบเข้าว่าเอาแบบยอดขายเยอะๆเข้าว่าแต่ไม่คำนึงเรื่องความเสี่ยงเรื่องปัญหาที่มันจะตามมาแล้วกูไปพูดถึงเจนนี่ตอนไหนกี่โมงโอ้โหไม่ใช่เป็นใจเย็นอะใจเย็นอยู่แล้วแต่ไม่ชอบคนแบบว่า กูเป็นคนจริงค่ะกูเป็นคนจริงไม่งั้นกูไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เรากูไม่ใช่ว่ากลัวพวกพวก,พวกหน้าอย่างพวกมึงกูไม่ใช่กลัวนะบอกก่อนหน้าไม่ใช่เหมือนแม่กูนะเวลากูจะพูดอะไรอะ่ะกูพูดอยู่บนแฟกต์บนความจริงข้อมูลข้อข้อเท,ท็จจริงกูเน้นเรื่องการให้สต,ติคนกูไม่ได้เน้นเรื่องการจะไปแซกใครกูไม่ได้มีชีวิตอยู่เพราะว่า มานั่งแซะค,คนอื่นเพื่อกูจะทําเพื่อทําไปเพื่อกูดูไม่มีคุณค่ากันน,ะนั้นเลยเหรอคําถาม,ถามโอ้โหไม่ค่อยจะตื่นแยกประเด็นมึงยังแยกไม่ออกเลยว่าเป็นการคุยเพื่อศึกษาผลกระทบการให้ข้อมูลเพื่อเตือนสติให้คนอยู่กับความเป็นจริง ไม่ค่อยจะตื่นเออใช่ไหมคะเออหนึ 1, 800, ่งพันแปดร้อยท่านหนึ่งพันแปดละมึงไปหามานะที่มึงว่ากูไปแซะเขาเนี่ยกูแซะเขากี่โมงโพสไหนมึงไปหามาเลยหามาให้เจอแล้วกูเชิญขึ้นไลฟ์มึงไม่ขึ้นไม่ค่อยจะและอีพวกที่ชอบมาคอมเมนต์แาคนนู้นไปแล้วไปยังไปแล้วไปยังมึงมาเพ้นหาแม่มึงหรอกูถามสิ ถ้ามึงอยากไปมึงไปจูงมือชวนแม่มึงไปละมึงเม่มาเม้นหาหาในช่องกูเพื่อพวกมึงอะมันตัวดีอีพวกชาวเน็ตเนตัวดีตัวเสือกตัวเซียมตัวเสือกขยันแบบคอมเมนต์ให้คนโน้นเขาแบบว่าต้องพาดพิงถึงคนนี้คนนี้ต้องพาดพิงถึงคนนั้นพวกมึงแหละมันตัวดีเลยและอีพวกนี้นะเวลาเขามีประเด็นดราม่าก,กันนะโอ้ยอาศัยดรามา่าเข้าไปว่าเขาเขา้เขาไปว่าคนนั้นเข้าไปว่าคนนี้ทําตัวอยากมีบท เวลาได้ด่าคนอื่นเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาเชียร์แต่จริงๆอะดรามาส่วนใหญ่มาจะาอีพวกนี้แหละอีตัวพวกนี้แหละขยันไปเสียมคะตามช่องนั้นตามช่องนี้บางคนดาราบางคนอินฟูบางคนเขาขายของของเขาอยู่ดีๆก็มาเสียมมาแซะมาพิมพ์เพื่อจะต้องให้ต้องเขาต้องพลาดพิงต้องพูดถึงมึงมันไม่เตือนเตือนได้แล้วอืม อันนี้เป็นอาการปกตินะคะอันนี้อาการปกติถ้ามันแบบเลเวลที่มันแบบมันแบบขึ้นกว่านี้มันยังได้อีกหลายสเตตบอกเลยโอ้โหไม่ค่อยจะตื่นแล้วกูกดเชิญขึ้นมาไม่ขึ้นนะถ้าขี้ขาดอย่ามาปากเก่งอย่ามาคอมเมนต์ถ้ามึงอยากถามกูตรงๆว่ากูแซะใครมึงก็ขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวให้คนเนี่ยที่เขาฟังเนี่ยเขาตัดสินว่าแซะไม่แซะ ได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะไม่ค่อยจัดตื่นหลับลึกกันไปหมดหลับลึกหลับหลับ <c oughs> ลงมาก่อนลงไม่ได้ค่ะลงไม่ได้ค่ะตอนนี้ของมันกําลังขึ้นไม่มีใครหลับค่ะดิฉันดา่าขนาดนี้ใครจะหลับเราอยู่บนรถด <c oughs> ิฉันไม่ชอบคนแบบชอบนิสัยมาเสียมมาอะไรแบบนี้มันไม่ได้นะแล้วถ้าไม่มีสมองกไม่ต้องมาพิมพ์ในช่องกูถ้าสมองมึงประมวลได้แค่ว่า เวลาที่ใครเขาออกมาพูดมาเตือนมาให้ข้อมูลที่ชวนให้คนตั้งคําถามและมีสต,ติจะต้องกลายเป็นว่าอ๋ออันนี้แซะอันนี้อีฉามึงไม่ต้องมาพิมพ์เลยสมองเลเวลแบบมึง่งไม่ต้องมาพิมพ์กับกูหรอกอ่อนฮาร์ดทราบสมองมีระบบประมวลเป็นแบบว่าแยกได้แค่ขาวกับด,ดําดีกับเลวถูกกับผิดเนะี่ยมึงไม่ต้องมาคุยกับกับกูหรอกอ่อนฮาร์ด อ่อนหัดมากตายหาและ้วะสังคมมันจะอยู่ยังไงเนี่ยคนเห็นต่างไม่ได้เลยคนออกมาพูดมาเตือนไม่ได้เลยทั้งๆท,ท,ที่ไม่เคยเอ่ยชื่อไม่เคยว่าร้ายอะไร,ะไรแบบเอ่ยชื่อให้เสียหายมึงยังมาว่ากูไปแซะเขาอีกโอ้โหอีฮะองเนี่ยกูจะดา่ามึงอีกแล้วกูว่ากลัวช่องกูบาแมนแล้วแบบเห็นแล้วมันแบบคือคือคอาถ้าอยากคุยกดดิฉันกดเชิญมันเลยนะเมื่อกี้เนะี่ยให้มันขึ้นมาเลย แล้วอยากถามเอามาพูดแล้วเดี๋ยวมึงมาอ่ะมาคุยกันอ่ะมึงอยากกล่าวหากูมึงกล่าวหาได้หมดเลยกูให้โอกาสมึงในการกล่าวหามึงว่ากูแซะคนนู้นแซะคนนี้มึงว่ามาเลยแซะตอนไหนยังไงมึงมึงไปเอาข้อมูลมาก่อนโพสต์ไหนที่เอ่ยชื่อที่ว่าหรือไปพาดพิงถึงบุคคลบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มึงเข้าใจว่าเป็นบุคคลคนนั้นมึงไปเอาโพสต์ที่กูพูดมาไปเอาคลิปที่กูพูดมา ถ้ามึงคิดว่ากูไปว่าเขาว่าร้ายขะมึงไปเอามาเอามาแจกแจงค่ะไปแปาข้อมูลมาเดี๋ยวกูกดให้มึงขึ้นช่องเนี้ยเลยไปเอามาไปหามาอืไม่ค่อยจะตื่นหลับลึกกันมั <laughs> ้ทุกคนกดตะกร้าเร็วๆเ,เออเชื่อมโยงเก่งไปหมด เชื่อมโยงจะเก่งกันไปหมดขยันจะเชื่อมโยงและเชื่อมโยงให้คนอื่นเาทะเลาะกันด้วยนะประเด็นน่ะประเด็นคือเชื่อมโยงอย่างเดียวไม่พอขยันเชื่อมเพื่อให้คนอื่นเขาทะเลาะกันด้วยให้เขามีปัญหากันด้วยเออเหออไอ้ง่วงเลยมึงจะมาห้าไม่ให้กูพูดข้อเท็จจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกมึงยาเอะไรมึงยาอผ้าเทปมาปิดปากกูเหรอไม่ให้กูพูด